ใครรับได้หรอก FC แล้วก็ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ผู้ปกครองก็รับไม่ได้ ถูกไหมไม่มีใครรับได้หรอก ใครเขาอยากจะไปรับ เรื่องแบบนี้ใช่ไหม คือเรียกว่าไว้ใจไม่ได้ ต่อไปก็อย่าได้คิดเลยนะครับ คือสังคมก็ตัดสินไปแล้วด้วย นะว่าผิดถูกยังไงก็ไม่รู้แต่ตัดสินไปเรียบร้อยเพราะว่าเขาดูจากในแชทไง แชทคุยกันนี่ก็มันเป็นหลักฐานที่เขาเนี่ยรู้เรื่องกฎหมายดีมากเลยนะ FC นะเขารู้เรื่องกฎหมายดีมากแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขากำลังทำผิด เขาไม่รู้หรอกว่าเขากำลังทำผิดอยู่ แล้วไปสอนชาวบ้านชาวเมืองเขาได้ไงให้ทำอย่างงู้นทำถูกกฎหมายทำยังไงทำอย่างงู้นทำอย่างเงี้ยไปสอนคนอื่นเขาได้แต่ตัวเองทำผิดเอง FC ก็ลองคิดดู นะ แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ไหมถามแค่นี้มันสอนไม่ได้ ตัวเองทำซะเองเนี่ยมันจะไปสอนได้ยังไง <laughs> เสียหมดนะครับบอกตรง ไม่มีใครเขาอยากจะเชื่อแล้วนะไปสอน ความจริงนะครับไปสอน ให้เขารู้เรื่องกฎหมายสอนว่าทำผิดกฎหมายควรจะแก้ยังไงแบบไหนนะครับ แต่ตัวเองทำซะเองนี่โอ้โหมันใช่ที่ไหนล่ะ ยังไม่สนใจคิดว่าแค่ เราต่อไปเรียก ใช่ ก็คือพูดง่ายๆเขาไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ที่แอดเข้าใจนะที่แอดเขาคิดนะแอดคิดในใจเองนี่แหละคิดเองนี่แหละว่า เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาไม่คิดว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดความจริงมันเปิดเผยเนี่ย นะเขาจะเสีย ไม่ว่า จะออกมาในรูปแบบไหนถ้ารูปแบบนี้ก็คือเสียอย่าลืมว่าเสียแน่ๆเสียหมด ไม่ควรจะคิดแค่คิดก็ผิดแล้วเอาง่ายๆแค่คิดก็ผิดเนี่ยไม่ต้องลงมือทำหรอกคิดผิดนี่ก็ผิดเลยแค่คิดอย่างเดียวผิดเลย เอาจริง อย่าลืมว่าเราเนี่ย ไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ ถูกไหม ไม่ใช่โสด เรามีครอบครัวแล้ว อันนี้ยิ่งไม่สมควร ถูกไหม ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง แล้วเขาก็ แล้วน้องเขาก็เด็กๆด้วย FC นะ <laughs> อายุเขายังน้อยๆอยู่เลยอ่ะนะ อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยมันโอ้โหมันไม่ใช่อ่ะ พูดง่ายๆนะเอาบอกตรงนะ ถ้าจะทำงี้ไปซื้อกินดีกว่า เอาจริง เสียตังค์แล้วก็สบายใจดีกว่าไหม เอาว่าง่ายๆถ้าคิดว่าจะทำอย่างนี้นะ ซื้อกินดีกว่าจบกว่าเยอะ อย่าไปทำเลยอย่างเงี้ยมันเสี่ยง ถึงจะสมยอมก็จริงอยู่เอาพูดง่ายๆถ้ายกว่าสมยอมแล้ววันหนึ่งเขารู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็พังอีก ครอบครัวพังอีก พังกันเยอะแยะมากมายเสียหายอีกก็ชื่อเสียงก็เสียอยู่ดี ถ้าสมยอมนะแต่ถ้าไม่สมยอมก็หนักเลย มากระจายเลยคราวนี้ข่าวดังเลยจบเลย ใช่ นั่นน่ะสิเขาไม่ได้คิดถึงอันเนี้ยเขาไม่ได้คิดถึงตัวเองไม่คิดถึงอนาคตครอบครัวเลยนะไม่ได้คิดถึงตัวเองและไม่ได้คิดถึง คนที่เขาทำงานด้วยนะมันเสียไปด้วยกันหมดเลยนะ <laughs> เสียหายไปด้วยกันเพราะว่าเขามาจากที่นี่ไงเขาเกิดจากที่นี่มาจากตรงนี้ไง มาทำอย่างนี้ก็พลอยเสียไปด้วยกันสวัสดีไปด้วยกันโอ้โห ทำให้เจ้าของรายการก็เสียไปด้วย แล้วยังจะให้เขาไปเคลียร์อีก FC <laughs> ให้เขาไปเคลียร์เขาจะไปเคลียร์ทำไมน่ะคุณสร้างคุณไปเรียนผูกไว้แล้วก็ให้เขาไปแก้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว คุณไปผูกเชือกเงื่อนไอ้ผูกเชือกเงื่อนตายไว้แล้วให้คนอื่นไปแก้อย่างเงี้ยมันไม่ถูก คุณเรียนผูกคุณก็ต้องเรียนแก้คุณก็แก้เอาเอง แก้เอาเองสิ นะ ตอนนี้มันกระจายข่าวไปไวมาก FC แล้วมันมีแชทมีอะไรหลุดออกมาด้วยไง มีแชทมีอะไรเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ แต่แค่คำพูดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็ยังว่าเสียพออยู่แล้วแต่นี่มันมีแชทด้วยมันเท่ากับตีตาประทับเลยว่า มันมีมูลเหตุมีสาเหตุเกิดจากตรงไหนยังไงมีเหตุผลทั้งนั้นเลย อันนี้มันเป็นหลักฐาน มันชัดเจน จะเสียเงินกันเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเสียเงินน่ะ มันเสียอยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกของสังคมอ่ะถามหน่อย มันกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะ มันไม่มีสิทธิ์จะเอากลับคืนมาได้คุณเคลียร์ได้เฉพาะคู่กรณีเท่านั้น คู่กรณีโอเคแต่ว่าสังคมไม่โอเคแล้ว <laughs> จบข่าวแล้วคุณจะไปทำงานที่ไหนยังไงความไว้วางใจมันไม่มีแล้ว มันไม่เหลือแล้ว นะ คุณต้องหายตัวไปเลยเอาพูดง่ายๆนะ จากตรงนี้ไปคุณจะไปให้คำปรึกษาคนอื่นนู่นนี่นั่นมันไม่ได้แล้ว มันพลาดไปแล้วไง ถูกไหมพลาดไปแล้วไง แล้วเรื่องแบบนี้ด้วยโอ้โหสังคมเขายอมรับได้ที่ไหนนะยอมรับไม่ได้ ไม่ได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าไม่ว่าเรื่องไหนถ้ามันเป็นทำผิดแล้วเนี่ยมันก็ผิดทั้งนั้นแหละ <coughs> ตายแล้วนะครับ FC เนาะ ชีวิตนะ คุณทองดีนะครับ สวัสดีครับผมนะ ใช่ มันมีแต่พังกับพังถูกต้องครับ มันพังอยู่แล้วนะครับ สวัสดีคุณส้มนะครับ สวัสดีครับผม พังไม่ว่าจะมีเจตนาอะไรก็แล้วแต่ เรื่องเนี้ย ไม่ว่าจะยอมหรือไม่ยอมก็แล้วแต่ พังทั้งนั้น ถ้ารู้ภายหลังนี่พังอย่างเดียว เอาจริงๆ <laughs> เขาไม่ได้คิดถึงผลเลยนะ ผลอนาคตข้างหน้าเขาไม่เคยคิดว่ามันจะออกมาทางไหน คุณลงมือคุณทำไปเนี่ย คุณออกมาเนี่ย คุณคิดหรือเปล่าว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะพังยังไง ถูกไหม ยังไงความลับมันก็ไม่มีในโลก ถูกไหม ความลับไม่มีในโลกแน่ๆ แอดเชื่อ ความลับไม่มีในโลก สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องรู้อยู่ดี ในเมื่อคุณเป็นคนดัง คนดังมันจะเก็บอะไรไม่อยู่หรอก บอกตรง เดี๋ยวก็กระจ่างมาสักวันหนึ่ง แล้วก็จะพังหมด พังครอบครัวก็พังนะ คนที่อยู่รอบข้างก็พัง ตัวเองก็พัง ตัวเองก็พังหนักด้วย เพราะเป็นคนก่อไง คนอื่นเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เขาก็ไม่รู้เรื่อง เขาก็พังไปด้วยกัน นี่ความเสียหายพังพินาศเลย เอาพูดง่ายๆ คุณทำตรงนี้ขึ้นมานี่พังพินาศ คือมันลบภาพพจน์ของคุณออกไปหมดเลย ลบภาพพจน์ไปเลย ลบภาพพจน์ของตัวเองออกไปเลย ภาพพจน์ที่ดีมากๆ <coughs> ที่น่าเลื่อมใส ที่น่านับถือ ภาพพจน์ของเขาอะ เป็นคนที่พูดจาดี วางตัวดี โปรไฟล์ดี ดีทุกอย่างเลย แอดก็ยังบอกว่า คนนี้เขาก็โอเคนะ น่าจะมีแต่ความจริงใจ คิดว่าอย่างนั้นนะ แอดก็คิดอย่างนั้นเลย <coughs> แอดไม่คิดแล้วว่าเขาสวมหน้ากากอยู่นะ <laughs> แอดไม่คิดว่าเขาจะสวมหน้ากากอยู่ แต่แอดคิดว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแหละ คิดในใจนะ เราดูๆไปเนี่ยนะครับ ดูๆไปเนี่ย เราคิดอย่างนั้นเลย คิดว่าเขาเป็นคนดี เขาวางตัวดี คำพูดดี ตอบข้อซักถามดี แก้ไขปัญหาได้ดี ทุกอย่างดีหมดเลย โปรไฟล์ดีมาก เป็นคนดี เป็นคนที่น่านับถือคนนึง แต่ที่ไหนได้นะครับ FC โอ้โห พอข่าวออกมาเนี่ย โอ้โห หงายท้องหงายไส้เลย มันผิดคาดเลย FC นะ ไม่รู้ว่าจิตใจเขาคิดอะไร เขาทำทำไม ตรงนี้ มันหน้ามืดตามัวใช่ไหม <laughs> ไปชั่วขณะ <coughs> พัง ชั่วขณะก็พังพินาศ พังหมดเลย คุณไม่ได้เกิดอีกแล้วในสังคมโซเชียลเนี่ย โอกาสเกิดไม่มีแล้วอะ มันจะได้เป็นบทเรียนสำหรับ คนที่คิดใช่ไหม ก็แอดว่านะ มันอาจจะมีอีกอะ แต่ว่ามันไม่ออกข่าวแค่นั้นเอง มันอาจจะมี บางคนอาจจะไม่ดังถูกไหมล่ะ อาจจะไม่ดัง แต่ก็มี แต่ก็มี อาจไม่ดังแต่ก็มีแอดเชื่อ ว่ายังมีอยู่ ใช่ไหมศึกษาธรรมเลยไหม <laughs> ใช่ เขาไม่คิดไงว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเขาไม่คิดไงเขาคิดแต่ ชั่วขณะนั้นแหละคิดอยู่แค่ตรงนั้นอย่างเดียว ให้มันผ่านตรงนั้นไปได้ตรงอื่นปล่อยมันจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะทำแบบเนี้ย ตัดอนาคตตัวเองอะนะถ้าคุณไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ยคุณก็ยังทำงานได้ไปเรื่อยๆยังทำงานอยู่ตรงนั้น มีหน้ามีตาในสังคมยังทำงานอยู่ตรงนั้นออกสื่อตลอด งานการก็มีตลอดเห็นไหม มันดีทุกอย่างเลย FC แต่ตัวเนี้ยโดน drop หมดเลยเขา drop เขาสั่งหยุดสั่ง drop หมดเลย นะเสียหมดเลย คราวนี้คุณก็จะไปนอนกินของเก่าสิ <laughs> นอนกินของเก่านะครับ นะ นอนไปเถอะ ไม่มีใครเขาจะเข้ามาเสวนาเข้ามาร่วมด้วยแล้ว ในเมื่อสังคมเขารับไม่ได้อยู่แล้วทำแบบนี้ถูกไหม ไม่มีใครเขารับได้หรอก แล้วยิ่งคุณมีหน้ามีตาเนี่ยโปรไฟล์ดีๆแบบนี้นะแล้ว ก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือสังคม และคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับสังคมให้กับคนที่เขาไม่ได้มีทางต่อสู้เนี่ยนะ แล้วคุณมาทำซะเองอย่างเงี้ยโอ้โหมันย้อนแย้งมาก เสียหมดเลยเสีย ยันรายการเลย <laughs> เสียยันผู้จัดเลยนะเสียหมดเลย หน้ามืดตามัวใช่ไหม เสียหมดเลย FC พูดได้เลยเสียหายหมดไม่รู้จะพูดยังไง ยับเยิน ไม่อยากจะคิดเลยว่าโอ้โหเขาเป็นไปได้เนาะ เขาคิดว่าไม่น่า คนเราก็นะ เขาไม่คิดหรอกว่าอนาคตเขาไม่คิดถึงอนาคตเลยนะ ว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเรื่องราวมันแดงขึ้นมาเนี่ย ถูกไหมความลับมันถูกเปิดเผยเนี่ย ก็พังอยู่ดี พัง ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่พังทั้งหมดพังอย่างเดียว พังยันครอบครัวเลยครอบครัวก็จะพัง แล้วก็หน้าที่การงานชื่อเสียง ที่สะสมมาพังหมด พัง พังหมด บอกตรงว่าคุณไม่มีสิทธิ์ออกสื่อ ไม่มีสิทธิ์จะไปออกไหนทั้งนั้นเลย มัน สังคมก็ตัดสินไปแล้ว แล้วก็เจาะคราวนี้ก็ขุด โอ้โห FC เอ้ยเขาขุดแหลกลานเลย คนที่เขาจ้องจะขุดอ่ะเขาเตรียมจอบเตรียมเสียม เตรียมรถแมคโครมาเลย FC ที่จะขุด <laughs> คุณไปแอบอยู่ตรงไหนเขาก็ตามไปขุดหมดแหละ เพจเพิดดังๆนี่ก็ตามขุดหมดเลย ขุดเอาออกมามีอะไรที่ซ่อนเร้นออกเขาขุดแหลกลานเลยตอนนี้ เขารู้แล้วว่า โอ้ตรงนี้มันมีกระแสนี่ มีประเด็นใช่ไหมเดี๋ยวเขาตามขุดเลย ขุดไม่พอเอาตะแกรงมาล่อนด้วย ให้มันได้รายละเอียดให้มากยิ่งขึ้น โอ้โห เป็นไง โอ้ชัดเจนนะครับ คุณเล่นะครับ สวัสดีครับผม นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะอยู่ได้แล้ว เอาไม่อยู่แล้ว เอาสังคมไม่อยู่หรอก สังคมเขาเห็นแล้วไงว่าเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นคนที่มีชื่อเสียง ถูกไหม ออกสื่ออยู่ตลอดเวลา อย่างเงี้ย ออกสื่อตลอดเวลา แต่ก็ใช้การออกสื่อใช้ตัวตนที่มีชื่อเสียงเนี่ย ใช้แบบนี้ในทางที่ผิดๆอะ FC อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง ใช้ชื่อเสียงของตัวเองที่ใช้ไปแนวทางที่ผิด มีชื่อเสียงนะมันเป็นเรื่องดี แต่คุณต้องรักษาเอาไว้ให้ดี รักษาในสิ่งที่ดีๆเอาไว้ แล้วมันก็จะอยู่กับเรานานๆ ถูกไหม อยู่กับเรานานๆ เรามีคุณธรรม มีศีลธรรม มีคุณธรรมสักอย่างนะ ทุกคนก็ต้องเคารพรัก และงานการก็จะไหลมาเทมา ถูกไหม และครอบครัวก็อบอุ่น มีหน้ามีตาไปด้วย อันนี้ครอบครัวแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวเลยสินะ <laughs> เห็นไหม มันลำบากนะ ไปไหนก็เอาผ้าโพกหัวไปแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกตาแล้วนะ โอ้โห ไปไหนก็ลำบาก ออกจากบ้านก็ใส่หมวกใส่แว่นดำนะครับ ใส่แมสนะ save cost save ทุกอย่างเลย อย่างก็เป็นพวกอิสลามเหลือแต่ลูกตาเลย <coughs> โอ้ มันไม่ไหวไง